ก็สวัสดีครับวันนี้วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2024 นะเรามารดน้ำสวนปาล์มแปลงโกลเด้นเทนโนรากันอีกแล้วนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ต้องบอกได้คำเดียวว่ารดน้ำกันอีกแล้วเช่นเคย นะครับโชเฟอร์รถอยู่นะให้โชเฟอร์สาวเดิน รดน้ำ ปาล์มหน้าฝนหน้าร้อนก็ต้องแบบนี้แล้ว ใช้ปั๊มเหมือนเดิมนะ 2,000 GPS โหมดขับเคลื่อนเป็น4ล้อ โลนะครับบรรทุกน้ำ 2,000 ลิตร นะ มารถตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ไม่เมื่อวานไม่ได้ถ่ายคลิปนะแม่ ใส่ไปดูเต็มเลย โอ้โห น้ำ โดนกล้องกันเลย นี่ครับ อากาศ ฮะ แรงดีนะเนี่ยพอเราดัดแรงแล้วดีกว่า
มาพูดไปตาได้ที่เหรอ
ขับถ่ายนะนี่ขับถ่าย ขับแล้วก็ถ่ายไปด้วยนะ ฝุ่นเยอะนะครับ ปั๊ม 2,000 GPS นะค่อนข้างจะแรงนี่ต่อท่อประมาณ ท่อนี้ ท่อประปา ที่ใช้ในบ้านทั่วไปเลยนะ ไอ้ท่อยางเนี่ยนิ้วครึ่งนะรู้สึกว่านิ้วครึ่ง ไอ้นิ้วหนึ่งนะไม่ใช่นิ้วครึ่งนิ้วหนึ่ง
ได้แล้ว
ใช้ได้นะแรงใช้ได้ดูเหมือนไม่แรงนะแต่ว่าแรงใช้ได้เลย ไม่ให้ดีเนี่ยทำให้ดีทำโคลนให้มันเป็น น้ำซึมแบบนี้มันก็จะดี นี่ ดีแม็กนะครับ ตอนเดียวผมก็สี่ล้อนะกำลังดีนะเนี่ย คลัตช์ไม่เหนื่อยนะเนี่ยพอเราจอดหยุดเนี่ยไม่ค่อยเหนื่อยมาก คลัตช์มันนุ่ม เนี่ยข้อดีของมันนะ ใช้โหมด slow ไปเรื่อยๆนะเทียบกับรีโว จะเหนื่อย ต้องเหยียบคลัตช์เฟอร์นะตึงเท้าซะเหลือเกิน นะแล้วแต่คนชอบแล้วกัน แล้วแต่คนชอบเลย นะ เมื่อก่อนก็เคยใช้รีโวรดน้ำแบบนี้ <coughs> คล้ายๆแบบนี้เลยนะแต่ว่า <coughs> รีโวมันก็จะพุ่งแรงกว่านะคลัตช์ก็จะตึงสู้เท้ามากกว่า เหนื่อยกว่า <laughs> ค่อนข้างจะเหนื่อยกว่านะแต่ว่า D-Max เนี่ยสบาย คลัตช์ ค่อนข้างที่จะโอเคใช้งานได้แบบนี้ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดี นะครับกำลังเฟืองทดอะไรเนี่ยทำได้ดีนะครับ โจเฟอร์เริ่มเซ็งนะ โอเค รถตอนเย็นกับช่วงเช้านะ รถเมื่อวานลดไปประมาณ 4,000 ลิตรนะวันนี้อีก 2,000 ลิตรนะ นี่ครับสายันละตะวันดู หายากนะสายัน โอเค นะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ฝุ่นมันเข้ารถเยอะด้วยนะครับ ใช้โหมดสโลว์ไปเรื่อยๆเลยนะเนี่ยแบบนี้รถหนักๆ2 ตันนะ 2,000 ลิตรนะ หนักใจได้เหมือนกันนะ ดินมันก็เป็นรอยไถมันก็จะนุ่มๆนิดนึงนะ มันก็จะดูดๆนิดๆนะ ต้องใช้โหมดสโลว์ นะ ผมก็เคยใช้ Ford Ranger เหมือนกันนะตอนเดียวกับขับซองนะแม่งเลี้ยงคาดกันเหนื่อยเลย Ford เนี่ยน่าดูเพื่อน นะ แต่ถ้ามันเป็นขับ4เนี่ยกำลังทดมันก็ใช้ได้นะ Ford ก็ใช้ได้เหมือนกัน นะเน้นรอบช้าแต่มีกำลังนะถ้างานแบบนี้ รอบช้าแต่มีกำลัง โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บันทึกไว้นะครับ วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2024 นะเราได้ทำการรดน้ำปาล์มแปลงโกลเด้นเทนโนรา นะเดี๋ยวถ้าว่างๆเนี่ยเราทำคลิปเต็มๆนะครับเจาะลึกเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการรดน้ำนะว่ามีอะไรบ้างต้องเตรียมอะไรบ้างนะถ้าคุณจะรดน้ำแบบนี้นะแปลงนี้400 กว่าต้นนะ400เท่าไหร่แล้ววะลืมแล้ว450 460 ต้นประมาณนั้น นะครับ ใช้ได้นะใช้ประมาณ 8,000 ลิตรถ้าแบบฉ่ำๆก็ 8,000 ลิตรนะถ้าแบบผิวเผินนะผิวดินก็ 6,000 7,000 ลิตรประมาณนั้นนะแต่แบบฉ่ำๆเนี่ย 8,000 ลิตรแน่นอน ประมาณ4 เที่ยว มันลดถึงไหนแล้วเนี่ยโอเคถ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม